สวัสดีครับ วันนี้พวกเราก็จะนำเสนอ project ในรายวิชา Electrical Engineering Mathematics ครับ หัวข้อเกี่ยวกับ Spring and RLC เสนอรองศาสตราจารย์ดร.ปราโมทย์ วาดเขียนครับ มีสมาชิกดังนี้ผม นายกษิดิศ คำแก้ว 64010030 และนายธัญธร บรรจงเส้น 64011146 นักศึกษาชั้นปีที่ 2 คณะวิศวกรรมศาสตร์ ภาควิชาวิศวกรรมโทรคมนาคมและโครงข่าย สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังครับ การทดลองที่ 1 นะครับ จะเป็นการหาค่า K และการประยุกต์ใช้ โดยจะมีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ 1. ทำการทดลอง 2. การหาค่าคงที่ของสปริง 3. หาค่าความถี่ของสปริง และ 4. หาเปอร์เซ็นต์ความผิดพลาดจากการทดลองครับ หลักการที่ใช้นะครับ สมการเชิงอนุพันธ์ของการเคลื่อนที่อิสระและไม่มีแรงแดมป์ เมื่อนำมวล m หารตลอดสมการจะได้สมการเชิงอนุพันธ์อันดับ 2 เมื่อโอเมก้ากำลังสองเท่ากับ k ส่วน m สมการนี้จะใช้อธิบายการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกเชิงเดี่ยว หรือการเคลื่อนที่ที่ไม่มีแรงแดมป์ โดยเงื่อนไขเริ่มต้นที่ชัดเจนและเกี่ยวข้องกับสมการคือ x 0จะเท่ากับ x 0และ x prime 0จะเท่ากับ x 1ซึ่งหมายถึงระยะขจัด โดยรูปทั่วไปของสมการจะเป็นดังรูปนี้ครับ วัสดุอุปกรณ์มีดังนี้ครับ ขั้นตอนที่ 1 นะครับ จะทำการทดลอง โดยเราจะทำการออกแบบวงจรต้นแบบไว้ก่อนนะครับ ตามรูปดังนี้ เราจะทำการต่อวงจรตามรูปต้นแบบของเรานะครับ เมื่อทำการต่อแล้วนะครับ เราจะทำการจ่ายไฟ 10 โวลต์ลงไปในวงจรเพื่อเช็คว่าเซ็นเซอร์ของเราสามารถใช้ได้ไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นการเช็คอุปกรณ์เซ็นเซอร์ของเรานะครับ ว่าสามารถใช้ได้ จากการทดสอบก็สามารถใช้ได้ครับ ขั้นตอนที่ 2 คือการหาค่าคงที่ของสปริง โดยจะมีหลักการดังนี้ หาค่าความถี่เชิงมุม โอเมก้าเท่ากับ root k ส่วน m หาค่าคงที่ของสปริง F เท่ากับ k เดลต้า x โดยที่ F เท่ากับ mg จาก mg เท่ากับ k เดลต้า x k เท่ากับ mg ส่วนเดลต้า x หาค่าความถี่จากการคำนวณ f เท่ากับโอเมก้าส่วน2พาย หาระยะยืดของสปริง โดยทำการวัดระยะยืดก่อนที่จะเอาขวดน้ำไปใส่กับหลังขวดน้ำไปใส่สปริงนะครับ ระยะก่อนยืดจะได้ 6.4 เซนติเมตร ระยะหลังเอาขวดน้ำไปแขวนกับสปริงจะได้ 18.1 เซนติเมตรครับ น้ำหนักของขวดน้ำจะได้ 1,200 กรัมครับ ทำการหาค่า delta x โดย delta x เท่ากับ x หลังยืดลบ x ก่อนยืด x หลังยืดเท่ากับ 18.1 เซนติเมตร x ก่อนยืดเท่ากับ 6.4 เซนติเมตร ทำการหาค่าออกมาจะได้ 11.7 เซนติเมตร แปลงค่าออกมาเป็นหน่วยเมตรจะได้ 0.117 เมตรครับ จาก Hooke's Law เราจะได้ว่า F เท่ากับ K delta x ทำการแทนค่าต่างๆ ลงไปจะได้ค่า K เท่ากับ 100.51 นิวตันเมตรครับ ในขั้นตอนที่ 2 หาค่าความถี่ของสปริง หาความถี่ของสปริงจากการคำนวณ F เท่ากับโอเมก้าส่วน2พายทำการแทนค่าลงไปจะได้ F เท่ากับ 1.4566 เฮิรตซ์ครับ การแก้สมการด้วย undetermined การหาค่าความถี่เชิงมุมจาก differential equation จากสมการรูปทั่วไปทำการ take 1ส่วน m ทั้งสมการ จะได้สมการดังรูปนะครับ จากนั้นกำหนดให้ xt เท่ากับ ce กำลัง mt ทำการแทนค่าและตัดค่าจะได้ m กำลังสองบวกโอเมก้ากำลังสองเท่ากับ0แทนค่าโอเมก้าเท่ากับ 9.152 rad per sec ลงในสมการนะครับ จะได้ค่า m1 และ m2 ลงมา แทนค่า m1 m2 ลงไปในสมการจะได้สมการดังรูปนี้ครับ แล้วก็ทำการ take initial x 0เท่ากับ 0.117 เราจะได้สมการที่ 1 ออกมาครับกำหนดให้ diff x 0เท่ากับ 0 ทำการแทนค่าต่างๆ จะได้สมการที่ 2 แทนค่า c 1เท่ากับ c 2ลงในสมการที่ 1 จะได้ c 2เท่ากับ 0.0585 จาก c 1เท่ากับ c 2เราจะได้ว่า c 1จะเท่ากับ c 2โดยมีค่าเท่ากับ 0.0585 ครับทำการแทนค่า c 1และ c 2ลงในสมการ จะได้สมการดังรูปครับ จากนั้นก็แปลงเป็นในรูปของ cos ก็จะได้สมการนี้ครับ หาค่าความถี่เชิงมุมจากสูตรโอเมก้าเท่ากับ root k ส่วน m จะได้โอเมก้าเท่ากับ 9.152 rad per sec ครับ การหาคาบจากกราฟทำการดูว่าคาบ 1 คาบได้ทั้งหมดกี่ช่องนะครับ ซึ่งออกมาแล้วนะครับ คาบก็คือ t เท่ากับ 3หาความถี่สปริงจากการทดลอง เราทำการแทนค่าต่างๆนะครับ แล้วก็หาความถี่จาก f เท่ากับ 1 ส่วน t เราจะได้ว่าความถี่จากการทดลองจะได้ 1.3333 เฮิรตซ์ครับ การเขียนโค้ดนะครับ เพื่อดูลักษณะของกราฟจากการทดลองกับจากการคำนวณนะครับ ว่าจะมีเป็นลักษณะเดียวกันไหม นี่เป็นกราฟที่ได้นะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ ก็จะโชว์ถึงการทดลองนะครับว่าเมื่อเอาขวดน้ำใส่ลงไปที่สปริง แล้วก็จะเกิดคาบในลักษณะดังนี้ครับ โดยที่เมื่อระยะเวลาผ่านไปเรื่อยๆนะครับ ระยะของ amplitude ก็จะ ลดลงนะครับ จนเมื่อมีเวลามากขึ้นเรื่อยๆตัวลักษณะของกราฟนี้ก็จะกลายเป็นเส้นตรงในที่สุดนะครับ ขั้นตอนที่ 4 จะเป็นการหาเปอร์เซ็นต์ความผิดพลาดครับ เปอร์เซ็นต์ความผิดพลาด จากค่าทฤษฎีลบค่าทดลองส่วนด้วยค่าทฤษฎีคูณ 100 จะได้ค่า error ออกมาเป็น 8.46% ครับ
ครับสำหรับการทดลองที่2นะครับ การหาความถี่จากวงจร RLC นะครับผม ซึ่งวัสดุอุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็จะมีตัวต้านทาน ตัวเหนี่ยวนำแล้วก็ตัวเก็บประจุนะครับ แล้วก็จะมีออสซิลโลสโคปนะครับ แล้วก็จะมี function generator แล้วก็จะเป็น สายของ function gen นะครับ ขั้นตอนการดำเนินงานนะครับผมซึ่งจะมีเริ่มจากการทำการทดลองนะครับ แล้วก็หาความถี่และคาบ จากการทดลองแล้วก็การคำนวณด้วย แล้วก็3นะครับนำ ค่าจากการทดลองและค่าคำนวณมาหาเปอร์เซ็นต์ error นะครับ ทำการทดลองนะครับ ซึ่งเราจะต่อวงจร RLC นะครับ เป็น RLC ต่อขนานกันดังรูป แบบนี้เลย นะครับ แล้วก็เราจะเอาออสซิลโลสโคปมาวัดคร่อมตัว L นะครับ แล้วก็ป้อน function gen ป้อนเป็น square wave นะครับ จะได้กราฟหน้าตาแบบนี้เลยครับ ครับ แล้วเราก็ไปหาความถี่และคาบนะครับผม ซึ่งหลักการที่เราจะใช้ก็จะมีแค่ ความถี่นะครับ มันก็แค่1ส่วนกลับของคาบ แล้วก็ความถี่หาได้จากโอเมก้าส่วนด้วย2พายครับ นี่ครับ เราก็ดูว่า1คาบมันประมาณ เท่านี้นะครับ ซึ่งความถี่ที่เราได้จากการทดลองนะครับ พอคำนวณมาแล้วจะได้ ความถี่อยู่ที่ 333.33 เฮิรตซ์นะครับ ต่อไปนะครับเราจะหาความถี่จากการคำนวณบ้าง โดยวิธีผมจะใช้เป็น Laplace Transform นะครับ ซึ่งจาก KCL นะครับผม เราจะได้สมการตั้งต้นมา แล้วเราก็แทนค่าสมการนะครับผม จะสังเกตได้ว่าสมการอนุพันธ์นะครับ ที่เราได้มันจะเป็นรูปของ ODE ซึ่งเป็น second order นะครับ วิธีที่เราจะใช้แก้นะครับผมเลือกเป็น Laplace Transform นะครับ Laplace Transform ก็คือการเปลี่ยนจากโดเมนเวลาให้กลายเป็นโดเมน S เพื่อจะได้แก้สมการได้ง่าย ๆนะครับ เมื่อเราแก้สมการ ได้ออกมาแล้ว สมการที่ได้มันจะอยู่ในหน้าตาของ มันจะอยู่ในโดเมน S ซึ่งเราต้องเปลี่ยนให้กลับมาเป็นโดเมนเวลาโดยใช้ inverse Laplace transform นะครับ เมื่อเราเปลี่ยนกลับมาเป็นโดเมนเวลาแล้ว เราก็จัดรูปสมการโดยใช้ Euler ครับ ซึ่งคำตอบที่เราจะได้นะครับ มันจะอยู่ในรูปของฟังก์ชันไซน์นะครับ ซึ่งเราสามารถหาความถี่ได้ ซึ่งความถี่ที่หาได้มีค่าอยู่ประมาณที่ 397.887 เฮิรตซ์นะครับ ต่อไปนะครับเราเอาความถี่ทั้งการทดลองและการคำนวณมาเทียบหา error นะครับ ซึ่ง error ที่เราได้นะครับผมมีค่าอยู่ที่ประมาณ 16.224% นะครับจะสังเกตได้ว่า error มีค่าเยอะพอสมควร ซึ่งอาจจะเกิดจากการทดลองของเรา หนีบสายสโคปไม่แน่น หรืออาจจะเพราะ ตัวต้านทานหรือตัว เหนี่ยวนำตัวเก็บประจุของเรามีสนิมขึ้น ประมาณนี้นะครับ